ครับนี่เป็นสูตร เด่น110เมื่อที่แล้วอาจารย์จะโพสต์ให้ดูทั้งหมด5สูตรนะ แต่ได้โพสต์จริงๆก็แค่4แต่ใน4สูตรนั้นมันก็เข้าอยู่2สูตรนะครับ หลุดไป2สูตร ตามธรรมเนียม นี่คือสูตรที่1สำหรับ สูตรที่เข้าต่อนะครับ ใครที่ดูติดตามดูก็ระวังให้ดี เพราะว่า สูตรหวยนี่มันปลิ้นปล้อนหลอกลวง นะทำไมไม่ตรงกองสลากนะก็เป็นความผิดที่มันนั่นแหละ แต่ถ้ามันบังเอิญตรงกับกองสลาก มันก็จะกลายเป็นอีโร่สูตรเด็ด สูตรดี ไม่มีที่ติ อย่างโน้นอย่างนี้ อาจารย์จะโพสต์ให้ดูอย่างเดียวนะครับจะไม่วิเคราะห์ว่ามันมาหรือไม่มา เพราะว่ามันมาให้เห็นแล้ว ทุกคนก็เปรียบเสมือนคบกันมาได้3 เดือนแล้วใช่ไหม คุณก็ดูใจกันต่อเอาเอง ที่เหลือจะจับคู่แต่งงาน หรือคุณจะไปหาคู่อื่นจับแต่ง ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ แต่ว่าดูแล้วก็ระวังด้วยนะครับ ดูตรงนี้ให้ดี ขอเวลา10 นาที บอกกับพี่ดูคลิปให้จบ แน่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  ดูโฆษณากดติดตามกดไลค์กดแชร์และเม้นสร้างสรรค์อย่างคุณภาพดีอีกแล้วครับท่าน นะ ส่วน ในห้อง VIP อาจารย์สรุป คร่าวๆ เน้นๆให้ก็ตามนี้นะครับ งวดใหม่ก็กำลังวิเคราะห์กันอยู่อีก มันไม่ได้หยุดอยู่ที่เดิมมันไม่ได้นิ่งอยู่กับที่ครับแต่ละสูตรนะ เมื่อกี้ก็แต้มนะ700 งวด ผ่าน701 งวดแล้วอาจารย์ฟันธง1661นะ งวดที่แล้วเนี่ย7 แต้มนะ นี่ก็ สงสารเจ้ามือนะ537 แต้ม อันนี้ห้องพิเศษ10 ล่าง อันนี้ช่างใจหน่วยล่าง นะชื่อมันมีความหมายทั้งนั้นนะครับก่อนเนี่ยไม่ใช่เนี่ยอาจารย์ช่างใจคิดแล้วคิดอีก อาจจะช่างอย่างอื่นเข้าไปด้วย นี่ครับ นี่คือแต้มล่างนะครับนี่77ก็มานะแต่อาจารย์เพิ่งมาใช้จริงงวด701งวดเด่น7แต้ม ได้1661โอเค ให้ดูกันพอเป็นพิธี รีตองครับโอ้ย โอเคครับ110นี้ก็ดูกันไปนะครับอาจารย์ยังไม่ได้ฟันธง เพราะว่าทุกคนก็ต้องอยากจะรู้อยู่แล้ว ที่เราก็เห็นคอมเมนต์อยู่ว่ามีคนชอบ6กับ2นะอีกชุดหนึ่งนะ มันก็ถูกนะออก696เอามาดูกันเลยครับงวดที่1 8กับ9นะครับออก388ส่วนนี้มันเด่น110นะ ก็ถือว่าถูกนะครับมี18หลัก10งวดที่2ออก309 110มี3มี0นะ อันนี้มี9กับ0เลขทำนายก็โดนครับ0งวดที่3ทำนายว่า110มี2มี3นะ หวยออก352 110มี3มี5มี3ถั่วต้มเอ้ยถูกต้อง งวดที่4ทำนายว่า110น่าจะมี9มีเลข0เนอะ หวยออก392มี3มี9ครับหลัก10ถูกต้องมี9อยู่นะ วิธีดูวิเคราะห์ก็ประมาณนี้แค่นั้นเองครับอาจารย์ลากมาให้ดูแล้ว งวดที่5เด่น110น่าจะมี4มี5ออก2 4 6 110มี2มี4นะ124ได้หลัก10เป็นเลข4นะครับ งวดที่6ทำนายว่า110มี1 2ตัวใดตัวหนึ่งนะหวยออก3 2 4 130มี2หลัก10มี2แล้วก็คอยเก็บเอาแบบนี้แหละครับ งวดที่7ทำนายว่า110จะมี7มี8นะ หวยออก852ครับ ปรากฏว่าหลัก108หลัก15หลักร้อยมี8ด้วยถั่วต้มเอ้ยถูกต้องอีกแล้ว เห็นกันจะใช่ไหมครับ ทั้งหมดมัน18งวดนะ17 18เดี๋ยวอาจารย์ทำไม่ครบ มาแล้วครับ เมื่อกี้มาถึงไหนแล้วเมื่อกี้ อันต่อวันนี้แล้วกัน7กับ8นะครับออก852วันที่14ทำนายว่ามี7มี8นะ110ออก865 100มี8 6มี10ถูกหลักร้อยครับ งวดที่15ทำนายว่า110จะมี4หรือมี5นี่แหละ หวยออกปุ๊บ3 5 6เด่น100 3เด่น5หลัก10นะตัวต้มเอ้ยถูกต้องอีกแล้ว งวดที่16ทำนายว่าจะมี4มี5ออก6 4 6ครับ มี4หลัก10นะครับ เป็นไงล่ะครับ ถูกใจไหมครับ งวดที่17ทำนายว่า110จะมี7มี8ออก978ครับ7หลัก10ถูกต้องแถม8หลักหน่วยไปด้วยนะ งวดที่18ทำนายว่า110จะมี5หรือ6หวยออก6 9 6 110ก็มี6นะครับถูกต้อง งวดวันที่18ครับ งวดที่19นะ ทำนายว่า110จะมี5หรือ6 110ออก อะไร นั่นแน่ งวดที่แล้วจำได้ไหมที่บอกว่าเตรียมมา5สูตร ปรากฏว่าได้โพสต์ไป4แล้วก็เข้า2หลุด2นี่คือหนึ่งในสูตรที่เข้าอยู่ แล้วมันจะหลุดตามเพื่อนไปเที่ยวหรือเปล่านี่เป็นเรื่องใหญ่ครับ คิดดูดีๆนะครับคุณสมรเอ้ยคุณสายันเอ้ย คุณบรรจบ นะ หรือว่าใครก็แล้วแต่ครับที่ดูอยู่ กะว่าเดี๋ยวกูจะรวยให้เต็มที่เลยงวดที่แล้วกูเห็นอยู่แมปมันเข้าจริงๆนี่หว่างวดนี้เสร็จกูแน่อย่าครับ อย่าเพิ่งไว้วางใจมันนะครับ สูตรหวยก็เหมือนเมียของคุณนั่นแหละเอ้ยสามีคุณนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ มันก็คือสูตรหวยครับไว้ใจไม่ได้ มันมาแล้วใจว่ามันจะมาอีก มันมาอีกใช่ว่ามันจะมาแล้วเอ้ยอะไรพูดจาคำกวมสับสน ก็นี่แหละครับหวยมันคำกวมมันสับสน ทำให้คนทำมันมึนมันงง ก็เลยต้องมีค่าใช้จ่ายในการสรุป ไว้แล้วบางทีไม่เอาอีก ดันไปอยู่กลุ่มที่ ไปอยู่60กลุ่ม เลขเกิน100ตัว โอเคครับ ขอเวลา10 นาทีจะถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาสูตรที่2ให้ดูต่อครับจะดูตอนนี้ต่อเลยหรือไม่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ แล้วก็ชอบหรือไม่ครับสูตรที่1นี้งวดที่แล้ว5กับ6นะ ออก6 9 6งวดใหม่นี้ก็5กับ6อีกแล้ว มันจะมายังไงจะเป็นยังไงต่อไปเราก็มา ดูกันนะครับ ดูสูตรหวยก็เหมือนกับว่าดู อะไรที่มันกัดกันดูเหมือนก็เล่นการเมืองหรืออะไรไม่อยากไปยุ่งเกี่ยว เพราะนี่มันเรื่องของ หวย จะเปรียบเทียบให้ฟัง นะ มันยอกย้อนซ่อนเงื่อนตรงนี้นะ มันไม่ซ่อนไม่เงื่อนนะบางทีแต่ว่ามัน จะมาหรือไม่มาก็แค่นั้นเอง สวัสดีครับกดติดตามไว้นะครับ